ทำเอาต่อมเผือกสงสัยหนักไปเลยจ้า เมื่อชาวเน็ตพร้อมใจกันสะดุดตาเหยียบเบรกเอียดหยุดแทบไม่ทัน เอะใจในเรื่องเดียวกันแบบไม่ได้นัดหมาย ของนักแสดงสาวก้อยอรัชพร กับนักแสดงยูทูบเบอร์สาวนุ่นสุทธิภา ว่าทั้งคู่กำลังมีปัญหากันหรือเปล่า เมื่อจู่ๆก้อยก็โพสต์สตอรี่ทำเอาอึ้งหนักอ้าปากค้างกันไปเลยเรียกว่าเรื่องราวของนิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพรและนุ่นสุทธิภา ถูกพูดถึงและเป็นดราม่าเดือดกลางโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ เมื่อมีชาวเน็ตขุดภาพและคลิปในอดีตที่นุ่นกับนิกกี้ทำพฤติกรรมเกินเบอร์กว่าคำว่าเพื่อนร่วมงาน และดูไม่ให้เกียรติก้อยซึ่งขณะนั้นเป็นแฟนสาวของนิกกี้และกำลังมีข่าวลือความรักของก้อยนิกกี้สั่นคลอน พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่านุ่นเป็นมือที่สามที่ทำให้ความรักของก้อยนิกกี้มีปัญหาหรือเปล่า จนนุ่นต้องออกมายืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ใช่มือที่สามจากนั้นไม่นานก้อยกับนิกกี้แถลงข่าวเปิดใจยอมรับว่าได้เลิกรากันแล้วจริง เหลือเพียงสถานะพี่น้องที่ดีต่อกัน แม้ว่ายังรักกันอยู่ก็ตาม พร้อมยืนยันการเลิกราในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่สามแต่อย่างใด แต่ไม่วายสาวนุ่นกลับโดนขุดและดราม่าถล่มยับอย่างต่อเนื่อง กระทั่งเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนิกกี้ ด้านก้อยอดีตแฟนสาวก็ไม่ลืมที่จะโพสต์อวยพรวันเกิดของอดีตคนรัก แม้ความสัมพันธ์สถานะแฟนจะจบลงแล้ว แต่มิตรภาพที่ดีไม่เปลี่ยนแปลงขณะที่นิกกี้ปล่อยเพลงต้อนรับวันเกิดของตัวเองชื่อเพลงอรัชพร ซึ่งเป็นชื่อเดิมของอดีตหวานใจก้อยอรัชพร แถมเพลงนี้ยังพูดถึงผู้หญิงที่ชื่ออรัชพร หรืออดีตแฟนสาวของนิกกี้ที่ผู้ชายคนนี้พร้อมจะยอมทุ่มเทแต่งงานด้วยสินสอดเท่าไหร่กี่ล้านก็ยอมผ่อน แถมตอนท้าย เอ็ม วี ยังเขียนคำแปลของคำว่าอรัชพร แปลว่าบริสุทธิ์และประเสริฐ แต่สำหรับนิกกี้อรัชพรแปลว่าที่รัก และใน เอ็ม วี ดังกล่าวยังได้พลอยพลอยไพลิน เอวาปวรวรรณและนุ่นสุทธิภามารับบทอรัชพรนางเอก เอ็ม วี อีกด้วยแต่เรื่องที่ทำเอาชาวเน็ตสะดุดตาและสงสัยหนักมาก เกิดจากการที่สาวก้อยได้ลง ไอ จี Story โปรโมทเพลงอรัชพรของอดีตแฟนหนุ่มนิกกี้ โดยได้แท็ก ไอ จี ของทุกคนที่มีส่วนใน เอ็ม วี ทั้งหมด ทั้งนิกกี้ณฉัตร พี่ฮอต ผู้กำกับ เอ็ม วี รวมถึงนางเอก เอ็ม วี อย่างเอวาปวรวรรณ พลอยพลอยไพลิน แต่กลับไม่แท็กถึงสาวนุ่นสุทธิภา ซึ่งแสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี ของอดีตแฟนเก่านิกกี้เพียงแค่คนเดียว แถมก่อนหน้านี้สาวนุ่นก็ยังถูกโยงเป็นมือที่สามของก้อยกับนิกกี้ทำเอาชาวเน็ตสงสัยหนักมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่ถึงเรื่องที่ก้อยแท็กหานางเอก เอ็ม วี ทุกคนยกเว้นนุ่นสุทธิภา ว่าเห็นสตอรี่แล้วรู้สึกเอะใจทันที โดยตอนแรกคิดว่าคิดอยู่คนเดียว แต่พออ่านคอมเมนต์ก็มีคนหลายคนสงสัยและคิดเหมือนกัน พร้อมกับตั้งข้อสังเกตอีกว่า สาเหตุที่ก้อยไม่ได้แท็กถึงนุ่นเนี่ยมีปัญหาอะไรกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าสตอรี่ของสาวก้อยจะต้องการบอกอะไรเป็นนัยๆอีกหรือเปล่าขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งคิดต่าง ตั้งข้อสงสัยว่า พอดูที่ ไอ จี ของสาวก้อยอรัชพรและสาวนุ่นสุทธิภากลับพบว่าทั้งก้อยและนุ่นไม่ได้ติดตาม ไอ จี ของกันและกันอยู่แล้ว หรือนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ก้อยไม่ได้แท็ก ไอ จี นุ่นเพื่อช่วยโปรโมทเพลงให้กับอดีตคนรักอย่างนิกกี้หรือเปล่าเรียกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนสงสัยถึงสาเหตุที่สาวก้อยแท็ก ไอ จี นางเอก เอ็ม วี ทุกคนยกเว้นสาวนุ่นนั่นเป็นเพราะอะไร และทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า งานนี้คงต้องรอฟังสาวก้อยออกมาชี้แจงจะดีที่สุดค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ